ครูปุ๊กคะพ่อแม่เด็กเล็กๆวางแผนอยากจะให้ลูกของเขาเข้าโรงเรียนสาธิตอะค่ะจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เราต้องมาดูก่อน โรงเรียนสาธิต คัดเลือกเด็กที่มีความพร้อมเข้าเรียนนะคะ คำว่าพร้อมในที่นี้หมายถึงฟังรู้เรื่อง ฟังจับใจความได้ มีทักษะการคิด มีเชาวน์ปัญญา คือพูดง่ายๆว่ามีกึ๋นนะแล้วก็ต้องเป็นคนที่รอบรู้และมีความรู้รอบตัวตามวัยของเขานะ คราวนี้เนี่ยเด็กจะมีคุณสมบัติเหล่านี้ตามที่พูดมา มันจะต้องเกิดจากที่มาที่ไปอยู่สองอย่างนะคะ อันแรกสุดเลยคือเด็กต้องมีพัฒนาการที่ดีก่อน เพราะถ้าเด็กมีพัฒนาการที่ดี เด็กจะมีแนวโน้มที่มี EF ดี แล้ว EF มันสำคัญยังไงกับการเข้าสาธิตครูปุ๊กจะบอกเลยว่ามันสำคัญมาก เพราะว่า EF มันครอบคลุมตั้งแต่เรื่อง Focus Attention ก็คือสมาธิความจดจ่อ Self Control การควบคุมตัวเอง เด็กถ้าไม่มีสมาธิความจดจ่อควบคุมตัวเองไม่ได้ ฟังจับใจความได้ไหมคะ ฟังรู้เรื่องได้ไหม จะมีสมาธิที่จะครองตัวให้สามารถ take time ในการคิดวิเคราะห์ตามวัยได้หรือเปล่า ใช่ไหมถ้าเขาขาดตรงนี้ไปเนี่ยมันก็ยาก เท่านั้นไม่พอการฟังอ่ะสำหรับโรงเรียนสาธิตมันไม่ใช่แค่ฟังแล้วผ่าน เราต้องมีการ hold the information for a while ก็คือ ถือครองอะค่ะข้อมูลได้ในระยะหนึ่ง แล้วสามารถเอาข้อมูลตรงนั้นไปประยุกต์ใช้ตอบคำถามได้อีก 5 ข้อ 8 ข้อข้างหน้า คนจะมี EF ดีได้ก็ต้องเกิดจากพัฒนาการที่ดีก่อนนะคะ เด็กโตตามลำดับขั้นเป็นไปไม่ได้ถ้าจะมี EF ดีแล้วพัฒนาการไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะบอกเลยว่าถ้าตั้งแต่ลูกเล็กๆ แล้วอยากจะให้ลูกเข้าโรงเรียนสาธิตได้ หรือครูปุ๊กพูดให้กว้างไกลไปมากกว่านั้นก็คือว่า คุณไม่ได้จำเป็นจะต้องไประบุว่าลูกจะต้องเข้าสาธิตได้ภายใต้คุณสมบัติเหล่านี้ เพราะถ้าเรื่องต่างๆ พัฒนาการลูกคุณดี EF ลูกคุณดี คุณจะไปเรียนอะไร คุณอยากจะไปในแนวทางไหน คุณไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตอบคำถามพ่อแม่ในเรื่องนี้ก็คือว่าตั้งแต่ลูกเด็กๆ เน้นเรื่องพัฒนาการค่ะ แล้วก็ฝึก EF ลูกให้ได้ก่อน 6 ขวบค่ะ